สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพาเครื่องในช่องจ่าโทเฮลี่พาสองพระนะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมแล้วก็รีวิวนะครับพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดบัดช้างให้ปีพศนะครับสองห้าสี่สองนะครับอง์นี้เป็นรุ่นพิเศษของทางวัดนะครับมีชื่อรุ่นว่านะครับนี่รุ่นปดนี่นะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับผมพิม์พใหญ่แล้วก็เขื่องเลยนะครับผมเทียบกับเตารีดพิม์พใหญ่ a วัดช้างให้นะครับนี่รุ่นปดนี้นี่ครับจะใหญ่ฝาด้วยนะครับผมองค์ใหญ่นะครับแต่ก็ไม่ใหญ่มากนะครับขนาดนี้ก็กำลังเรียกได้ว่ากําลังแฝนนะครับปดนี้ปี4ี่สอง มาดูงานเลี่ยมพลาสติกก่อนแล้วกันนะครับเลี่ยมพลาสติกมาให้นี่ก็สวยๆใสๆนะครับงานเรียบร้อยนะครับหูเนี่ยผมก็สั่งแบบไม่สโลปนะครับผมให้ตัดตรงไปเพราะว่าเอ่อเนื้อพลาสติกจะได้เหลือเยอะๆนะครับจะได้มีความแข็งแรงสูงนะครับไม่หักง่ายนะครับผมนี่ก็เป็นงานที่ผมคอมเมนต์เข้าไปนะครับว่าทำแบบนี้นะครับ ออกวัดช่างให้โดยตรงนะครับในปีพศ25 4 2รุ่นปลดนี้เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากนก่อนนะครับรุ่นนี้นี่กดได้เนื้อนแน่นมากนะครับดูหน้ากันจะชัดก่อนนะครับแป๊บนะครับเมตาเส้นหนา้าผากชูมม่ นี่นะครับปากใบหูสองข้างสังคตินี้แน่นเปียะเลยนะครับสังคติลิวจีวอนเนี่ยเท้าติดบัวนะครับติดชัดเจนนะครับพระองค์นี้นี่กดออกมาได้สวยนะครับคมดีนะครับ เนื้อตัวจริงนี่จะแน่นนะครับผมถ้าเพ,พื่อนๆพื่อี่ได้เช่าไปเนี่ยองนี้เนือ้อเนื้อแน่นเประนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมียันนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้โฟกัสเพื่อความคมชัดนะครับ จังหวัดปัตตานีรุ่นปดนี้นะครับแล้วก็สี่สองก็คือปีพศสอง2ห้าสี่สองนะครับชื่อรุ่นก็ดีนะครับรุ่นปดนี้นี่นะครับแมวนี่มันเลี่ยมใสดีจริงๆนะครับสำรับองค์นี้นะครับก็ออกวัดจังให้นะครับอาจะนองเป็นเจ้าวิธีในการปลูกเสนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผมผมเปิดราคานะครับไว้ที่3,800บาทนะครับสนใจก็โทรนะครับ0 9 8ย์เ1 3 6 6เช่นนะครับรับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผมแล้วก็มีพักเครื่องในช่องนะครับอีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพักเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเราก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ